สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามารู้จักกับพี่บัตรนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มอเมริกัน
ตะวันตก
ตะวันตกนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งราชบุรีเรียกว่าอเมริกันตะวันตกนะครับ
ครับ
วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสมบัติของพี่บัตรหน่อย
ครับ Chrysler ครับ
Chrysler
ครับญี่ปุ่น Chrysler
โหมัน
ปีหนึ่งเก้าหกหก
หนึ่งเก้าหกหกอะ
ครับ
ไม่ค่อยได้ยินนะ Chrysler เนี่ยไคร Chrysler
Chrysler
ปีหนึ่งเก้าหกหกเป็นตัวสี่ประตูโอ้
ครับ สี่ประตูครับ
คันใหญ่เริ่มเทิมเลยนะนี่อันนี้ก็เรียกเป็น full size นะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับหกเมตรอะ
หกเมตร ใหญ่มากครับเพื่อน
เมตรกว่า
ๆ วางเครื่องอะไรอยู่ครับพี่ตอนนี้
นิสสันนิสสัน แอล ดี
อ๋อเป็น แอล ดี
ครับ
นึกว่า
เปลี่ยนแล้ว
นึกนึกนึกว่ายังยังเป็นเครื่อง Chrysler อยู่
ไม่ไม่
อ๋อ
ประหยัดประหยัด
นี่อะไรอะพี่
มีไฟไฟไฟเลี้ยวครับ
อ๋อ เป็นตัวบอกไฟเลี้ยวอ๋อเรานั่ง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 มองด้านใน
สำหรับ คนขับมอง ครับ
โอ้ใหญ่ยาวมากเพื่อนๆมาดู มาดูด้านหน้ากระจังหน้าครับ แล้วไฟเลี้ยวอยู่ไหนครับข้างหน้าอ๋อ อยู่ล่าง
ไฟเลี้ยวอ่าอยู่ล่างอยู่ล่าง
อยู่ล่าง อ๋อ แล้วมีตำแหน่งบอกไฟเลี้ยวตรงมุมนี้
ครับ
เวลาเรามองมาจากด้านด้านในรถนะครับ
ใช่ใช่
โอ้โหพวงมาลัยซ้าย
ครับ
ใหญ่โตมโหฬารเพื่อนๆมาดูโดยเบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด ขอชมภายในหน่อยครับพี่
ได้ครับ คันนี้เลทมันจะเยอะหน่อย
เงาวิบวับทั้งคันเลย
อ่า
<laughs> คิ้วโครงเยอะมาก
ครับ
พวงมาลัยซ้ายอะไรนี่พวกเกจวัดต่างๆยังขึ้นดีไหมครับพี่ ใช้ได้อยู่ไหม
ไม่ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็ตามอายุมานะนี่
ใช่
ปีหนึ่งเก้าเท่าไหร่พี่หกหก
หนึ่งเก้าหกหก ครับ
ใหญ่โตมโหฬารมากครับเพื่อนๆอ่ะมาดูบ้านท้ายกันหน่อยครับ มาดูโซนท้าย รถเมกันนะครับเพื่อนๆ
Chrysler New Yorker
หน้าหน้ากับหลังอะดูแทบไม่ออกว่าไหนหน้าไหนหลัง
เออใช่ใช่ หน้าหลังคล้ายกันเนี่ย
เออ สวยมากใหญ่ยาว
ยิ่งยิ่งยิ่งบางรุ่นยิ่งหน้านี่ข้างหลังมันจะเป๊ะเลย
ใช่ครับไม่รู้อันไหนหน้าอันไหนหลัง อันนี้ฝาฝาหลังนี่โล่งๆเฉยๆไม่ได้มีอะไรนะพี่
ไม่มีอะไรมี
มันใหญ่มากเลยเพื่อนๆเก็บศพได้เลยเนี่ยดูสิ
<laughs> แวว
ว้ากีตงกีตาร์
อ่า
กลอง
รถนักดนตรี
<laughs> ไว้ยามว่างแบบมาว่างๆก็เล่นกันได้
<laughs> เออ ใหญ่มากเพื่อนๆนี่เปิดเปิดเอาหัวหนุนลงโน้นนอนได้เลย
ใช่ ไปงานแล้วนอนพาดไปอย่างเงี้ยได้เลย
เออ ใหญ่มากใหญ่มากความยาวหกเมตรเลยนะครับเพื่อนๆเป็นเรียกได้ว่า full size เลยนะครับ
อ่า
Chrysler ปีหนึ่งเก้าหกหกครับ สี่ประตู full size ใหญ่โตมโหฬาร
ชอบกาบมันเนี่ยกาบล่างมันมันติดเลย อ่าครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเดิมๆมันเลยครับพี่
เดิมเดิมหมดทุกอย่างเลย
ดูคิ้วแบบเยอะมากนะ
ครับ เลทเยอะมากคันนี้
ล้อฝาตบก็ฝาของมันเลยเหรอพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝาของตกเป็นฝา คันนี้
อ๋อเป็นของรุ่นอื่นไปแล้ว
รุ่นอื่นใช่ใช่ใช่
แต่คิ้วนี่ครบทั้งคันเลยนะครับ
ครบทั้งคันเลย
อันนี้เขียวแข่งกับรถน้องโย่งเลยล่ะ
อ๋อครับอ่าเปียกปูนเมื่อ อี พี ก่อนใช่ไหม
ใช่
<laughs>
สีน่ารัก
โอเคเพื่อนๆสวยมากกับ Chrysler นะครับปีหนึ่งเก้าหกหก ของพี่ชายผมคนนี้นะครับ ที่บัตร อเมริกันฝั่งตะวันตก
ครับ
ใช่ไหมฝั่งนี้เรียกฝั่งตะวันตกถ้าทางตะวันออกก็ฝั่งทางติดทะเลทางอ่าชลบุรีพัทยาเนี่ยเขาเรียก แล้วทางอเมริกันตะวันตกเนี่ยครับ ปัจจุบันมีสมาชิกเยอะไหมครับพี่
ประมาณ สิบกว่า
สิบกว่าคัน
ครับ
ก็คือรวบรวมเป็นรถอเมริกันอย่างเดียวเลยครับ
ใช่
หรือ
สิบห้าคันได้ประมาณสิบประมาณนี้
ประมาณสิบห้าคัน
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็
มาไม่ครบ
นี่ก็เกือบสิบคันแล้วนะ
ครับ
เออวันวันนี้ก็ถือเป็นเกียรติกับ ยูทูปเบิ้มมากนะครับเพื่อนๆได้มาเยี่ยมชมรถสวยๆของพี่ๆกลุ่ม อเมริกันตะวันตกนะครับทางโซนราชบุรีนะครับ อ่ะวันนี้ผมไม่รบกวนพี่บัตรเป็นเวลานานครับวันนี้คลิปสั้นๆมีของที่ระลึกเป็นเสื้อ
ครับ
ยูทูปเบิ้มครับพี่เอา
อ๋อ
ไว้ใส่ไปเที่ยวครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ อ่า พี่บัตรขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตาม ยูทูปเบิ้มด้วยนะครับเสื้อหมอน ยูทูปเบิ้มอุดหนุนได้ในเพจ ยูทูปเบิ้มบ้านดูดาวทำงาน_เก็บเงิน_ซื้อรถ_แต่งรถสำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่บัตรขอบคุณครับ